ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ INBLACKM TERMGAME รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน หมดเวลากับการเติมแบบเก่าไม่ต้องฝากใครเปิดแพ็คอีกต่อไป รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็ทำการพูดถึงแพ็คของ Player of the Week คนหรือว่าทำการคาดการณ์แพ็คของ Player of the Week นะครับว่าจะมีใครกันบ้างที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในส่วนของวันพฤหัสนี้หลังการอัปเดตนะครับก็มาทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ มาเริ่มรับชมกันเลยทุกคน อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือทำการพูดถึงแพ็คของ Player of the Week ทุกคนหรือว่าผู้เล่นโดดเด่นประจำสัปดาห์นะครับก็คือยังอยู่ในช่วงของการวนแพ็คกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับแพ็คล่าสุดก็คือเป็นการวนแพ็คของแพ็คทีมชาตินะครับผมก็มีมาทั้งหมดทั้ง part หนึ่งและก็ part สองนะครับวันนี้ก็มีใครเหมากันบ้างหรือว่าเปิดได้ใครกันเลยบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับแพ็คของ Player of the Week นะครับ และในส่วนของการคาดการณ์คนก็คาดว่าน่าจะเป็นการวนแพ็คกันเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจะเป็นในส่วนของ Player of the Week การ์ดเขียวกับคนนี่เลยนะครับ ก็มีมาทั้งหมด สอง แพ็คเลยด้วยกันนะครับผมแพ็คแรกก็คือในส่วนของนำทัพโดยเออร์ลิงเบราฮาแลนด์กับคนโทนี่โกสนะครับแคทเปอร์ชไมเคิลลาตาโรมาติเนสจารอดโบเวนครับคนเบราดี้นะครับมาโกสอาคุนยาคนดีลอเรนโซนะครับเอ็นเคเทียคน อีริกกาเซียนะครับเปโดปอโรอะไรประมาณนี้นะครับรวมไปถึงนี่เลยทุกคนเข้ารูมิโตมะนะครับซิมิโอเน่ทุกคนวาเลนเซียนะครับผมเฟอร์นันเดสโซมาอะไรประมาณนี้นะครับก็อยากได้ใครกันบ้างหรือว่ารอใครกันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับนักเตะที่น่าสนใจก็คือในส่วนของคารุมิโตมะจากไบรตันครับทุกคน ต่อมาเป็นส่วนของเอ็ดดี้เอ็นเคเทียจากปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ และต่อมาคือลาตาโรมาติเนสจากอินเตอร์มิลานครับทุกคนต่อมาเป็นในส่วนของโทนี่โกสนะทุกคนแล้วก็เป็นแคสเปอร์ชไมเคิลนะครับ และก็คนสุดท้ายคือในส่วนของเออร์ลิงเบราฮาแลนด์นะครับอันนี้คือการคาดการณ์ของ Player of the Week นะครับก็อยากได้ใครกันบ้างหรือว่ารอใครกันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะทุกคน และต่อมาคือในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีหรือว่าอีเวนต์ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในส่วนของอีเวนต์ที่เกี่ยวกับ Player of the Week นะครับก็คือในส่วนของทัวร์อีเวนต์การแจกฟรีไอเทม Change Deal นะครับอันนี้ก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับการเปิดแพ็คฟรีหนึ่งครั้งนะครับ รวมไปถึง Challenge Event ของ Legend นะครับวันนี้ก็มีการแจกฟรีเช่นกันนะครับสำหรับไอเทม Change Deal การเปิดแพ็คฟรีหนึ่งครั้งทุกคนรวมทั้งสิ้นคือ มีการเปิดฟรีถึง สอง ครั้งเลยด้วยกันนะครับสำหรับแพ็คของ Player of the Week นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.